แล้ววันนี้มีการนัดสัมภาษณ์เราจะจะรับพนักงานใหม่ขึ้นมา
รู้สึกจะมารออยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมไปเรียกเขามาดีกว่า ลมมันจะพัดมาทางนี้นะลม แต่ไว้เน็กไทคุณมันไปทางนี้ ลมลมมันมาอย่างนี้อ่าจริงๆกว่าครับ อ่า ขออนุญาตครับพอดีที่จะมา
โอ้ โอ้ สวัสดีครับอาจารย์แดนบุรีรัมย์
ยินดีที่ได้รู้จัก
ผมปั้นครับผู้จัดการครับ
อ่าฮะ
ผมปั้นครับ
เอ๊ะวางตรงนี้ไม่ได้นะครับเอ่อมันมันมันบังท่านนะฮะช่วยช่วยวางที่มันไม่ต้องบังท่านดีกว่าฮะ
อ๋อ ได้ครับผม
เดี๋ยวจะมา จะมาสัมภาษณ์แล้วก็
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
คนนี้ก็ดูตามประวัติแล้วเป็นคนมีกิริยามารยาทเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
เรื่องของการตรงต่อเวลาคนนี้สุดยอดเลยครับผม
ผมเป๊ะนะฮะ
คุณมาสมัครงานใช่ไหม
ครับผม
ออกจากบริษัทผมไป
ยังไม่สัมภาษณ์เลยครับท่านครับ
อ่าเรื่องอะไรครับผม
เรื่องนี้บนหัวเนี่ย
ขอโทษครับผม
เราสัมภาษณ์ใช่ไหม
ครับ สบายสบายทำตัวกันเอง
เนี่ยคำนี้กูต้องพูด
เดี๋ยวไปรอผู้จัดการที่ห้องเลยครับเดี๋ยวผมเอาแฟ้มประวัติคุณไปให้
อ๋อ อ่าได้ได้ผมฝากถือไปนู่นด้วยนะครับผม
จริงนะฮะ
มันก็ไปไม่ถือไปไหมฮะ
เชิญครับผม
คุณไม่ตัดผมตัดเผ้ามันดีๆนะฮะ คุณแพ้คีโมเหรอ
คุณเจอผลไม้นะครับ
ผมไม่ไม่เงาะผมกลัวเงาะครับผม
ผมนั้นเลย
ใช่ ผมกลัวเงาะครับผมกลัวเงาะ
มันมีเหตุอะไรคุณถึงกลัวเงาะครับ
อะไรครับเหตุการณ์เป็นไงฮะ
คือผมไม่ชอบตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมตกต้นเงาะครับผม นี่บอกกลัวเงาะอ๋อนี่ไม่เป็นไรครับผม
อ๋อไม่กลัว
ครับผม โอ้ยครับผมกลัวครับผม เอ้ย